ไม่ให้รับและให้คนให้ยุ้ยรับคนเดียวโอเคค่ะ
ต้องคุยเรื่องพวกเนี้ย เออ คือคือตาคนนั้นน่ะพูดจา ขอโทษนะ
เขาก็เป็น character เขาเป็น
หมาไม่กิน
character เขา ไม่ไม่เขาเป็น character แบบนั้นจริงๆแต่
เข้าใจแต่ไอ้ character แบบนั้นน่ะมันจะมาพูดว่า
เขาเป็นแบบนั้น
คือเหมือนแบบมันพูดจา อย่างเงี้ย character แบบนั้น
ขอโทษด้วยนะคะ
ตลอด
ค่ะ
อ่ะเนี่ยไอ้ทีมงานที่คุยบอกไล่ออกไปเลยได้ไหม เที่ยวออก
ไม่ได้
ผมหยอกผมหยอกผมหยอก
เขาก็เขาก็เป็นคนเขาค่ะต้องขออภัยด้วย
นะแต่
บัตรแม่โอ้บัตรว่าจังแบตที่ไหนแม่แม่โทรศัพท์แม่บ่ได้ชาร์จจักเที่ยสองสามมื้อ ป่าเดียงมาอีกอีปุยว่ามือนึงเขา จักก่อนสองเทียสามเทียฝ่ายจังอี
เอามีคนเบิ่งเหรอไหม สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดลองเบเบดกันครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวครับเบเบด นี่ เดี๋ยวผมลองให้ดูครับ มันก็กดอะไร ฐานอยู่ไหนวะ เดี๋ยวว่าฐาน เอาจังไหน จังไหน จังไหน เนี่ยครับเบเบด หมุนได้ตลอดเวลา แต่ไม่มีสนาม โอเค สวัสดีครับ ใครครับ ใครครับ ไม่มีสนามครับ มาลอง
เป็นพนักงานค่ะเป็นพนักงาน
ผมใช้นี้แทนก็ได้ครับผมใช้นี้แทนก็ได้ โอเค ดูนะครับ ดูนะครับ สนามเบเบดครับ
มันมันทำสิไลได้อยู่บ่อยู่บ่
เออ เอาเบสจะเบิร์ดดีล่ะ อะไรของพอดีวะ
พี่พ่อสิไล TikTok
เออไล่ก็ไล่